วิธีการติดตั้งโปรแกรมช่วยเทรด MONEY RICH นะครับเวอร์ชัน 3.0 นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเวอร์ชัน 3.0 แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่เราใช้อยู่ณตอนนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับตามภาพในหน้าจอนี้เลยนะ การติดตั้งครับไม่ยากนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทำการเปิดบัญชีเทรดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการฝากเงินนะครับ เติมเข้าพอร์ตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้แจ้งแอดมินนะครับให้อนุมัติเลขพอร์ตเพื่อใช้งานเครื่องมือเรียบร้อยเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะ เปิดพอร์ตแล้วนะครับ ได้รับอนุมัติแล้วฝากเงินแล้วเรียบร้อย ต่อไปก็คือการติดตั้งเครื่องมือนะครับ เพื่อที่จะใช้งาน อันดับแรกให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ พิมพ์ตรงที่ข้างบนนะครับ ตรง URL ได้เลยก็คือ moneyworldfx.com นะครับ moneyworldfx.com พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ที่เราจะเจอหน้าแรกอยู่แล้ว มันจะมีเมนูอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าใน Money World เนี่ยจะมีเครื่องมืออยู่หลายตัวนะครับ แต่ตัวที่เรานิยมใช้กันมากที่สุดนะตอนนี้นะครับ ที่เพื่อนๆใช้กันเยอะเลย ตอนนี้ก็คือตัวของโปรแกรม Money RICH นะครับ เพราะว่ามันใช้ง่าย แล้วก็ทำกำไรได้เรื่อยๆนะครับ ปั้นพอร์ตได้เรื่อยๆ ใครยิ่งใช้คล่องแล้วยิ่งทำงานง่ายมากนะครับในการทำกำไรนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวขอแนะนำตัวอื่นด้วยนะครับ ตัวแรกเนี่ยมากดเมนูตรงนี้นะครับ จะเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า Money Copilot นะครับ เอาไว้สำหรับเทรดกราฟเปล่านะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณด้านล่างนี้นะครับ ต่อมาตัวที่ 2 ก็คือตัว Money RICH เมื่อกี้นะครับ ต่อไปตัวนี้ครับ Money Easy นะครับ Money Easy เนี่ยก็คือเป็นตัวที่นิยมอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่ทำงานคล้ายๆกับตัว Money RICH นะครับ แต่ว่าจะมีไฟล์ที่ขนาดเล็กกว่า แล้วก็เบากว่านะครับ บางคนก็ชอบแบบนี้เนาะ Money Easy เนี่ยจะมีอยู่สองอันนะครับ อันแรกคือตัวนี้นะครับ โหลดที่ปุ่มสีส้มตัวนี้ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะคือตัวนี้ Money Easy Profit มีคำว่า Profit ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ปุ่มดาวน์โหลดจะอยู่ตรงนี้นะครับ 2 ตัวนี้ทำงานเหมือนกันครับ ต่างกันที่หน้าตาอย่างเดียวนะครับ ต่อมาตัว Money Box ครับ ตัวนี้กดที่เมนูนี้นะ ตัวนี้จะเป็น indicator ครับ เอาไว้บอกจุดเข้า พอมีสัญญาณบอกจุดเข้า buy หรือจุดเข้า sell เขาก็จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนไปทางไลน์ให้เรารู้นะครับว่าเข้า buy หรือเข้า sell เข้าที่ราคาไหน แล้วก็มี TP 1 TP 2 TP 3 TP 4 TP 5 อยู่ที่ราคาไหน SL อยู่ตรงไหนเขาจะบอกหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นิยมใช้นะครับ แล้วก็ตัว Money Reversal นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเอาไว้เป็น indicator ที่บอกสัญญาณกลับตัวนะครับ ว่าจะมีโอกาสที่จะกลับตัวตอนไหนนะครับ ก็บางทีเพื่อนๆก็ไปใช้ประกอบกันกับตัว Money Box ไปประกอบกับ Money Reversal ประกอบกับ indicator อื่นๆที่เพื่อนๆชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะครับ ทีนี้การที่เราสมัครเข้ามาเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทุกตัวอยู่แล้วนะครับอ่ะมาดูเลยการติดตั้งนะครับ Money RICH นะครับ มากดที่เมนูตัวนี้นะครับ Money RICH นะ ให้เพื่อนๆมาคลิกที่ปุ่มนี้ครับคำปุ่มสีส้มนะที่เขียนว่าดาวน์โหลดเวอร์ชัน 3.00 นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่เราใช้อยู่ณตอนนี้นะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยครับ แต่นี้จะเห็นว่าไฟล์เขาถูกโหลดมาด้านขวาบนแล้วเห็นไหมครับ ให้เราเอาเมาส์มานะครับ ถ้าใครไม่เห็นตรงนี้นะ ก็กดจิ้มตรงลูกศรชี้ลงเนี่ยอีกรอบหนึ่งอย่างนี้มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เรากดตรงที่โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ นี่กดนี้ได้เลยปุ๊บเขาจะเปิดมา ใน จุดที่ไฟล์ถูกเซฟมานะครับ ซึ่งเขาก็เซฟมาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีไฟล์หนึ่งที่ชื่อว่า moneylist 300.rar เนี่ยครับเป็นไฟล์บีบอัดเนาะเป็นรูปหนังสือนี่เนี่ยคือบางคนอาจจะไม่เป็นรูปนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับโปรแกรมแตกไฟล์ของแต่ละคนนะครับ ว่าใช้ตัวไหนอยู่ บางคนอาจจะใช้ WinZip บางคนอาจจะใช้ตัว 7zip อะไรก็แล้วแต่โลโก้ตัวนี้มันก็จะไม่เหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้ามีโปรแกรมแตกไฟล์บนเครื่อง เขาก็จะเป็นโลโก้ ตามโปรแกรมที่เรามีอยู่นะครับ อย่างตอนนี้ผมใช้โปรแกรม WinRAR นะครับ มันก็จะเป็นรูปหนังสือซ้อนกัน 3 ชั้นนะครับ พอเราได้ไฟล์มาแล้วแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกขวาที่ไฟล์นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเลือกคำว่านี่ครับ extract to moneylist 300 slash เขาจะแตกไฟล์แบบแยกโฟลเดอร์มาให้เรานะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับปึ๊บ นี่จะได้อีกโฟลเดอร์หนึ่งออกมาครับเขาแตกไฟล์ออกมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปดูในโฟลเดอร์นี้นะครับ ว่ามีไฟล์อะไรบ้าง นี่จะเห็นว่ามันมีอยู่2โฟลเดอร์อยู่ด้านใน อันนี้ถือว่าเราทำการโหลดไฟล์มา แล้วก็แตกไฟล์นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะโหลดไฟล์มาแตกไฟล์มาเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามาดูจะเห็น2โฟลเดอร์นี้ไอ้2โฟลเดอร์นี้แหละที่เราจะ Copy ไปใส่ MT4 ของเรานะครับ อีกนิดนึงนะครับ การติดตั้งแล้วก็การอัปเดตโปรแกรมเวลามันมีเวอร์ชันใหม่มาเนี่ยทำเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือ Copy มาแตกไฟล์นะครับ แล้วก็ Copy ไปใส่ MT4 ทำเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้นะครับ อาจจะติดตั้งใหม่ หรือว่าอาจจะกำลังจะอัปเดตเวอร์ชันให้เป็นเวอร์ชันที่ใหม่ขึ้น ก็ทำเหมือนกันนี่แหละนะครับโอเค เดี๋ยวผมแตกไฟล์มาแล้วนะ เดี๋ยวผมขอย่อหน้านี้ก่อน ต่อไปให้เราเปิด MT4 นะครับที่เราใช้เทรดเดี๋ยวผมใช้โบรกเกอร์ของ Interstellar นะครับเป็นตัวสาธิตนะครับ เพื่อนๆโหลด MT4 ของโบรกเกอร์ตัวเองมาเรียบร้อยแล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เราทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ก็เราจะมีเลขพอร์ตอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะเราไปเปิดบัญชีมาแล้ว แล้วก็ฝากเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนก่อนหน้านี้นะครับอันดับแรกก็กด cancel ไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ cancel ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ปิดกราฟตรงนี้ด้วย ปิดให้หมดเลยนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็ ขยายตรงนี้มาหน่อยนะครับ จะเห็นตรงนี้นะครับ ใครที่ไม่เห็นตรงนี้นะ บางคนเขาอาจจะซ่อนอยู่อย่างนี้ใช่ไหม อาจจะเป็นอย่างเงี้ย ให้มากดปุ่มรูปดาวเนี่ยครับ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะโชว์ navigator ไอ้หน้าเนี่ยเขาเรียกว่า navigator นะครับ ส่วนไอ้ลูกศรชี้ขึ้นลงสีเขียวส้มเนี่ย กดมันจะเป็นการโชว์ market watch ครับ โชว์และซ่อนครับนี่นะ ขยายให้ดูนี่ โชว์และซ่อน กดอีกทีก็โชว์ กดอีกทีก็ซ่อนนะครับ นี่นะอ่ะให้เรามาสังเกตตรงนี้ครับ ด้านล่างเห็นไหม นี่ ให้เราคลิกขวาตรงคำว่า account นะครับ เพื่อทำการล็อกอิน คลิกขวาแล้วเลือก Log in to trade account ครับ จะเจอหน้านี้นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกรอกเลขพอร์ตของตัวเอง รหัสผ่านแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่เราจะได้รับมาทางอีเมลนะครับ ตอนที่เราเปิดบัญชีมาตั้งแต่ขั้นตอนก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ใครที่จำไม่ได้ก็ไปเปิดดูในอีเมลของตัวเองนะครับตอนนี้ให้แต่ละคนทำการล็อกอินพอร์ตของตัวเองได้เลยครับ หลังจากที่เรากรอกนะครับ MT4 นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้ว ก็กดปุ่มล็อกอินได้เลยครับ จะรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาจะล็อกอินให้กับเรา ถ้าล็อกอินเรียบร้อยแล้วก็จะมีเสียงดังขึ้นมานะแบบเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเลขพอร์ตขึ้นมาด้านบน ด้านซ้ายบนของเราพร้อมข้างๆโลโก้ตัวนี้ครับ ข้างๆโลโก้โบรกเกอร์ของเรานะครับ จากนั้นครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกที่คำว่าไฟล์ด้านบนนี้ครับ คลิกตรงนี้นะ แล้ว เลือกคำว่า Open Data Folder ครับปุ๊บ มันจะเปิดหน้าต่างขึ้นมาหนึ่งนะครับ ยังไม่ต้องกดไปไหนนะ อยู่ที่หน้าต่างนี้แหละ แล้วให้เพื่อนๆไปเปิดไอ้โฟลเดอร์ก่อนหน้านี้ครับ ที่เราแตกไฟล์ไว้ คืออันนี้นะเดี๋ยวผมลากแยกออกมาให้ดูนะครับ คือตัวนี้ นี่ไอ้ตัวนี้คือโฟลเดอร์ที่เราไปโหลดมาแล้วแตกไฟล์ใช่ไหมครับ ตัวนี้นะ ส่วนอันนี้นะครับก็คืออันที่เราไปกดตัวคำว่าไฟล์แล้วก็ Open Data Folder เมื่อกี้นะครับ เขาก็จะเปิดตัวนี้ขึ้นมาให้เรานะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เพื่อนๆเอาเมาส์ลากครอบนะครับdrag ครอบ2โฟลเดอร์นี้เลยนะ แล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็เลือกคำว่า copy ตรงนี้ หลังจากนั้นให้เอามาวางที่ฝั่งนี้ครับ โดยคลิกตรงพื้นที่ว่างๆสีขาวก็ได้นะครับ บางคนอาจจะเห็นเป็นอย่างนี้นะ มองไม่เห็นพื้นที่ว่างๆ ก็ขยายมันหน่อยนะครับขยายอย่างนี้ก็ได้นะ เราจะเห็นพื้นที่ว่างๆสีขาวๆตรงนี้ ให้เราคลิกขวาครับ แล้วก็เลือกคำว่า paste นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยเขาอาจจะเขียนว่าวางนะครับกดวางไปเลย ปุ๊บเขาจะถามว่าเราจะ copy ทับโฟลเดอร์ที่มีอยู่แล้วไหมนะครับ ให้เลือกอันแรกเลยนะ replace the file in the destination นะครับ เลือกตรงนี้ได้เลย รอสักแป๊บหนึ่งครับถ้าเห็นว่ามันโหลดเสร็จแล้ว copy เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแถบสีฟ้าขึ้นอยู่2โฟลเดอร์นะครับ คือแถบสีฟ้าที่โฟลเดอร์ MQL4 กับ template เนี่ย ถือว่าเรา copy จากฝั่งนี้นะครับ มาใส่ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้ปิด 2 หน้าต่างนี้ได้เลยครับ ปิดได้เลยนะครับ สิ่งที่ผมจะให้ทำต่อไปนะครับ ตอนนี้เรา copy มาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นผมจะ ให้ตั้งค่าอะไรบางอย่างก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าให้การใช้งานตัว MONEY RICH นะครับได้ถูกต้องแล้วก็smooth ยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็หน้าตาสวยงามด้วยนะ อันดับแรกให้เราปิดนะครับ ปิดไปก่อนเลยนะครับ ตัว MT4 ตัวนี้นะครับ คลิกด้านขวาบนตัว X ตรงนี้ แล้วให้เพื่อนๆมามองที่โลโก้ของโบรกเกอร์ของเรานะครับ ที่เราใช้เมื่อกี้ คลิกขวาที่โลโก้ครับ จะเจอหน้าตาแบบนี้ครับ ให้เราคลิกที่คำว่า property ครับ ขั้นตอนนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ แต่ถ้าทำปั๊บหน้าตาของ MONEY RICH เราจะพอดีกับหน้าจอและสวยนะครับ พอกดคลิกขวานะครับ เลือก Property แล้วจะมาเจอหน้าต่างแบบนี้ ให้เรากดที่แท็บนี้ครับ ที่เขียนว่า Compatibility นี่ครับ จากนั้นมาคลิกด้านล่างสุดครับ ปุ่มที่มีรูปโล่โล่อยู่ข้างหน้านี่ครับ Change Setting for all user ครับ กดตรงนี้เลยครับปึ๊บ จะเจออีกหน้าต่างหนึ่งโผล่ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมมากดที่ปุ่มด้านล่างครับ ที่เขียนว่า Change High DPI Setting ครับ ปึ๊บจะเจอหน้านี้อีกหน้าหนึ่ง จากนั้นให้มองด้านล่างครับ ตรงคำว่า High DPI Scale Override เห็นไหมครับ ให้เราติ๊กถูกตรงนี้หนึ่งครั้งจึ๊บ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นคำว่า application ใช่ไหมครับ ให้เรากด drop down list ตรงนี้นะครับปึ๊บแล้วเลือกคำว่า system อันกลางนะครับ มันมี system 2 อันนะ เห็นไหมเราเลือกอันกลางนะครับ อันนี้ ติ๊กถูกอันนี้แล้วก็เลือก system อันนี้นะครับ ถ้าได้เห็นหน้าตาแล้วเลือกแบบที่ผมทำเรียบร้อยแล้วกดโอเคได้เลยครับ แล้วก็กดโอเคเรื่อยๆเลยครับ ออกมาเลยให้เรียบร้อยปึ๊บโอเคหมดแล้วนะ จากนั้นให้เราดับเบิลคลิกที่โลโก้ของโบรกเกอร์ของเราเข้าไปได้เลยครับ เข้ามาแล้วนี่หน้าตาเราจะถูกปรับนิดนึงอาจจะยังไม่รู้สึกนะครับ สำหรับคนที่ทำขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ กับคนที่ไม่ได้ทำตอนเปิดโปรแกรม MONEY RICH นะครับ จะเห็นข้อแตกต่างชัดเจนเลยนะครับอ่ะต่อมาครับ เดี๋ยวเราตั้งค่าต่ออีกหน่อยนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้ครับ คำว่า Tool ด้านบนนะ คลิกเลยนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Option ครับ นี่นะขั้นตอนเหล่านี้นะต้องล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ใครยังไม่ได้ล็อกอินทำการล็อกอินก่อนนะ ที่ผมพาล็อกอินก่อนหน้านี้นะครับ โอเคแล้วกดอะไรนะเมื่อกี้ กดคำว่า Tool แล้วก็ Option นี้นะครับมาตรงนี้เนาะให้เรามาที่แท็บที่เขียนว่า Trade ก่อนครับ แท็บนี้ กดปั๊บแล้วด้านล่างครับ ติ๊กถูกตรงหน้าคำว่า one click trading ครับ ติ๊กถูกจึ๊บเขาจะมี pop up ขึ้นมา ให้เราติ๊กถูกตรงนี้อีก I accept นะครับปึ๊บแล้วกดโอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ถือว่าเราติ๊กถูกตรงนี้ได้แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ ต่อมาให้มาดูที่แท็บนี้ครับ Expert Advisor เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ กดเลยครับปึ๊บ แล้วก็ติ๊กถูกตามผมเลยนะครับ มันจะมีอยู่ 5 ติ๊กถูกนะ อันนี้อันที่ 1 ครับปึ๊บ allow automate trading นะครับ แล้วก็ 2 อันนี้เขาติ๊กให้แล้ว อันที่ 2 อันที่ 3 เรียบร้อยแล้วนะ อันที่ 4 คืออันนี้ครับ allow DLL นะครับปึ๊บ อันที่ 5 คืออันนี้ครับ การแจ้งเตือนไลน์นะครับ เพราะว่า MONEY RICH ของเรานั้นจะแจ้งเตือนไลน์ด้วยนะ กดตัวนี้ครับปึ๊บ แล้วตรงนี้ครับ add new URL เนี่ยครับ เราต้องกรอกด้วยครับ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งปิดหน้านี้นะ ให้กลับมาที่หน้าเว็บไซต์ของเราครับ หน้านี้ หน้าที่หน้าเว็บไซต์ moneyworldfx.com ที่เราโหลดโปรแกรมเมื่อกี้แหละครับ ให้เพื่อนๆมากดที่เมนูนี้ครับคำว่าวิธีใช้นะ แล้วเลือกคำว่า Link Line Notify ตรงนี้ครับปึ๊บ เห็นสีเหลืองๆนี้ไหมครับ อันนี้ผมทำไว้ให้เพื่อนๆเอาไว้แบบกรณีดูการตั้งค่าต่างๆเนาะเนี่ยใครลืมก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ ให้เรา Copy ไอ้สีเหลืองๆเนี่ยครับเนี่ยเอาเมาส์ลาก drag มาเลยครับ ให้เป็นสีน้ำเงินจื๊บอย่างนี้ครับ ลิงก์เนี่ยนะ Copy เลยนะ ลากครอบก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือก Copy ครับนี่ถือว่าเรา Copy ไอ้ตัวนี้แล้วตอนนี้ จากนั้นให้กลับไปที่ตัว MT4 ของเราหน้าเดิมเลยเมื่อกี้ ไอ้ตรงนี้ครับ เราจะเอามาวางไว้ตรงนี้ ก่อนจะวางนะครับ ให้ดับเบิลคลิกก่อนนะครับ ตรงเครื่องหมายบวกก็ได้นะ หรือตรงตัว A add อะไรนี่ก็ได้ เดี๋ยวผมกดให้ดู เดี๋ยวผมคลิกครับปุ๊บปุ๊บให้มันเป็นช่องแบบนี้ครับ แบบเนี้ย ให้เรากรอกได้เห็นไหมครับ อย่างเงี้ย พอเราดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ เราเห็นว่ามันเป็นให้กรอกได้แบบนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาครับ แล้วเลือกคำว่า paste ครับ คือวางนั่นแหละปุ๊บลิงก์เมื่อกี้ที่เราไปก๊อปมาจากหน้าเว็บ มันก็จะมาวางอยู่ตรงนี้ครับ จากนั้นให้คลิกที่ว่างๆหนึ่งครั้งนะครับ คลิกที่ว่างๆก่อนนะปุ๊บ ให้มันเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ครับ เนี่ยถือว่ามันเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ลิงก์เนี่ยที่เราไปก๊อปมา มันกรอกลงช่องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องให้เป็นอย่างนี้นะ ต้องคลิกที่ว่างด้วยนะครับ เมื่อเห็นอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเราทำทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งหน้าเทรดติ๊กอันนี้ Expert Advisor ติ๊กถูก 5 อันตามภาพนี้ แล้วก็เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้จากนั้นกดโอเคครับปึ๊บเสร็จสิ้นการตั้งค่าครับ จากนั้นเราจะเปิดกราฟแล้วก็ลองทดสอบโยนโปรแกรม MONEY RICH นะครับ เข้ามาในตัวกราฟของเราครับ ผมชอบใช้ MONEY RICH เทรดทองนะครับ เพราะว่ามันทำกำไรง่าย เราจะเปิดกราฟทองก่อนเนาะดูในหน้า Market Watch นะครับ ตอนนี้ไม่มีกราฟทองเนาะเดี๋ยวผมจะเปิดกราฟทองด้วยการคลิกขวาแล้วก็เลือกคำว่า Symbol ครับ ตัวนี้ นี่ของโบรกเกอร์นี้นะครับโบรกเกอร์ Interstellar ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ Metal โลหะเนาะ แล้วก็หา XAU USD นะครับดับเบิลคลิกมันให้มันมีสีเหลืองตรงนี้ครับ ถ้ามันมีสีเหลืองตรงนี้มันจะมาโชว์อยู่ใน Market Watch ครับ ดูนะปุ๊บปุ๊บมาละนี่อยู่ด้านล่างๆเหลืองๆเนี่ยเห็นแวบๆแล้วครับ ถ้าเราดับเบิลคลิกอีกทีหนึ่งมันจะเป็นสีเทาไอ้เนี้ยตรงเนี้ยครับทองมันก็จะหายไปแล้ว เดี๋ยวดับเบิลคลิกใหม่ปุ๊บปุ๊บมาละเห็นไหม พอเห็นเป็นสีเหลืองนี้ก็กด close ได้เลยครับ จากนั้นครับ เดี๋ยวผมลากขึ้นมาข้างบนหน่อย เอาเมาส์ลากซ้ายคลิกแล้วก็ลากขึ้นมา ไว้ข้างบนสุดชึบนี่ทองนะครับ XAU USD นะครับ ขึ้นมาแล้ว ให้เราลากมานะครับ เปิดกราฟจะโยน มาใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ คลิกซ้ายค้างแล้วก็มาใส่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะคลิกขวาแล้วก็เลือกคำว่า Chart Window ก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมเอาง่ายๆแล้วกันเนาะ คลิกขวาแล้วก็เลือก Chart Window นะ เอาง่ายๆกว่าก็คือคลิกซ้ายลากมาวางเลยครับปึ๊บนี่คือการเปิดกราฟทองแล้ว จากนั้นก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ก็ได้ครับ ให้มันเต็มจอปึ๊บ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 ได้แล้วนะครับ จากนั้นให้เรามามองตรงนี้ครับ ตรง Navigator นะครับ ขยายนี้เนี่ยก็ได้ชึบเห็นตรงนี้ไหม มาดูตรงคำว่า Expert Advisor ตรงนี้ครับ ให้เราติ๊กเครื่องหมายบวกข้างหน้านี่ครับ เพื่อดูว่าโปรแกรมเราอยู่ไหน ปึ๊บ Money List มาแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เห็นนะครับ คือเรา Copy Money List มาวางก็แล้วแต่พอเปิดตัว Expert Advisor มาแล้วมองไม่เห็น Money List ให้ทำการคลิกขวาตรงไหนก็ได้นะครับ หรือตรงคำว่า Expert นี้ก็ได้นะ คลิกขวาอย่างนี้ครับ เราเลือกคำว่า Refresh ครับ ปึ๊บ แล้วเราจะเห็นตัว Money List นะครับ บางคนนะสำหรับบางคนที่ไม่เห็น ถ้าใครเห็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นให้เราเอาเมาส์ซ้ายคลิกนะครับ ตรงนี้แล้วก็ลากมาใส่กราฟ หรือจะดับเบิลคลิกเลยก็ได้ มันก็เป็นการโยนมาใส่กราฟเหมือนกันนะครับ แต่ผมชอบลากมา มันง่ายดีนะครับ เดี๋ยวผมเอาเมาส์ซ้ายคลิกนะ แล้วลากมาใส่อย่างนี้ครับ ปล่อยตรงนี้นะ ปึ๊บ เราจะเห็นหน้าต่างนี้ครับ ยืดหดได้ เห็นไหมยืดหดได้ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเราจะเห็นโลโก้ของ Money World ก่อนนะครับ แล้วก็มีชื่อของโปรแกรมคือ Money List แล้วก็เวอร์ชัน 3.00 เห็นไหม เราใช้เวอร์ชันนี้นะ 3.00 ไปดูที่หน้าเว็บสิ กดดูคำว่า Money List เราใช้เวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่าเวอร์ชันเนี้ยมาดูเห็นไหม หน้าเว็บก็บอก 3.00 ที่ MT4 ของเราก็ 3.00 แสดงว่าเราใช้เวอร์ชันล่าสุดอยู่นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดนะครับหน้าเว็บเนี่ย มันเป็นเวอร์ชัน 3.1 3.2 3.3 แสดงว่าผมได้ทำการอัปเกรด ตัวโปรแกรมแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาโหลดซ้ำแล้วก็มา Copy ทับเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนตอนติดตั้งได้เลยนะครับ ถ้าเห็นว่าหน้าเว็บมันใหม่กว่านะ แต่ถ้ามันตรงกันแล้วก็แสดงว่าเราได้ใช้เวอร์ชันล่าสุดอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ จากนั้นมาดูหน้า Common ครับ อันนี้สำคัญนะ หน้านี้ให้ติ๊กแบบจำเป็นเลยนะ คือตามภาพนี้นะครับ ถ้าจำเป็นก็คืออันนี้ครับ นี่ต้องติ๊กนะ allow live trading ต้องติ๊กนะครับ ไม่งั้นออกออเดอร์ไม่ได้นะ จากนั้น allow DLL import ตรงนี้เนี่ยครับ อันนี้ก็ต้องติ๊กนะไม่งั้นก็ทำงานไม่ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยพูดง่ายๆเลย ติ๊กตามหน้าจอนี้เลยครับ ใครไม่ได้ติ๊ก แล้วเวลาเราใช้หลายพอร์ตอยู่ใน MT4 เดียวกัน เวลาเราล็อกอินเปลี่ยนพอร์ตนะครับ ไอ้ค่าพวกนี้บางทีมันติ๊กแล้วมันก็มาหลุดออกอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องมาติ๊กใหม่ พยายาม ถ้าเราล็อกอินเปลี่ยนเลขพอร์ตนะครับ กรณีบางคนที่เขาล็อกอินเปลี่ยนเลขพอร์ต ก็พยายามมาตรวจสอบด้วยนะครับว่า เอ๊ะ ไอ้ที่เราติ๊กไว้เนี่ยที่โค้ชทีบอกให้ติ๊กเนี่ย มันติ๊กครบตามนี้ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ไหม ให้มาเช็คสักหน่อยก็ดีนะครับ สำหรับคนที่ติดตั้งใหม่ก็ทำตามนี้ได้เลย นี่มาติ๊กตรงนี้ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ จากนั้นมาดูหน้า Input ครับ ตรงนี้ก็จะมี Input ต่างๆ ว่าเราตั้งค่าอะไร ของโปรแกรม Money List ได้บ้าง อันนี้เดี๋ยวมีสอนในคลิปสอนรายละเอียดนะครับ ตอนนี้เราก็ยังไม่ต้องทำอะไร เรากดโอเคได้เลยครับ ปึ๊บ มาแล้วนะครับ ถ้าเราเห็นหน้าตาแบบนี้แสดงว่า เรา สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้รับอนุมัติเลขพอร์ต โยนมาปุ๊บมันจะไม่เห็นหน้านี้ครับ มันจะ reject ออกมาพร้อมบอกว่าให้ไปติดต่อแอดมินนะ เพื่อขออนุมัติเลขพอร์ตก่อนนะครับสำหรับใครที่โยนมาแล้วมันเปิดได้เลย แสดงว่าเลขพอร์ตของคุณเนี่ยได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราเห็นหน้านี้เนาะด้านซ้ายเนี่ยเราจะปิดเลยก็ได้นะ ก็มากดตรงเนี่ยครับปุ่มเนี้ย Market Watch ปุ๊บเอาออกแล้วก็ปุ่มดาวเนี่ยครับปุ๊บออกไป ด้านล่างนี้ก็ซ่อนได้นะ ด้านล่างก็คือไอ้ปุ่มนี้ครับนี่เห็นไหมจะโชว์จะซ่อนก็ได้เห็นไหมสมมติผมซ่อนแล้วกันอย่างนี้นะ ให้เราทำการทดสอบตัวโปรแกรมของเราก่อนเบื้องต้นก็คือกดตรงโลโก้ก็ได้ครับปุ๊บมันต้องหายไปแบบนี้นะครับ ผมเขียนมาเพื่อให้มันโชว์และซ่อนได้นี่เห็นไหมกดตัว S ก็คือหน้านี้ กดตัว R ก็คือหน้า Report นะครับ ตัว S คือหน้า Setting ไอ้นี่เขาเรียกว่าหน้า Setting นะครับ ตั้งค่าแก้ไม้นะ ตัว R คือหน้า Report เอาไว้ดูรายงานนะครับตัวเงินแล้วก็เงินกำไรขาดทุนอะไรต่างๆนานาออเดอร์ของเราดูในหน้านี้ทั้งหมดได้เลยนะครับ ต่อไปตัว A นะครับคือหน้า Advanced ครับ หน้านี้ก็สามารถปรับรายละเอียดช่วยให้เราเทรดได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่ง ในความเป็นจริงเนี่ยจะไม่ใช้ก็ได้นะ ความเป็นจริงนะผมมาเทรดจริงอะครับ ผมเป็นคนเขียนเองนะ เทรดจริงผมใช้อยู่แค่ 2 หน้านี้ครับ แค่นี้จริง ๆ เลยนะครับ แต่ก็จะมีบางคนนะครับที่เขาโปรหน่อยก็อาจจะใช้หน้านี้ด้วยนะครับ บางคนไม่ใช้ก็ได้ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ เทรดจริงก็ 2 หน้านี้ก็เหลือแหล่แล้วครับทำกำไรได้แล้วนะ แล้วก็หน้านี้คำว่าแนะนำการใช้เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะทับอยู่กับหน้าตัว R เห็นไหมครับนี่กดซ่อนกดเล่นดูได้นะครับนี่หน้านี้ก็จะมีคำแนะนำในการออกหลอตนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันการล็อกไม้แล้วก็ล็อกหลอตนะครับ แล้วก็ดูกำไรฝั่ง buy ฝั่ง sell อะไรได้ด้วย อันนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในคลิปสอนการใช้เครื่องมือนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคลิปการติดตั้งเนาะแล้วก็ตรงนี้ครับการตั้งค่าสามารถกดได้ครับ เขาจะโชว์หน้าตั้งค่าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือหน้าเมื่อกี้แหละที่มี Input มี Common มีอะไรพวกนี้ครับเห็นไหม หน้าเมื่อกี้แหละครับ ถ้าเราลืมตั้งค่าอะไรเราก็สามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้แล้วกดโอเคกดตรงนี้นะปุ๊บมันจะเด้งมาแบบนี้ครับ แล้วเราก็เลือกได้ว่าจะตั้งค่าอะไร เสร็จก็กดโอเค ถ้าไม่อยากตั้งค่าอะไรก็กด cancel ครับ แค่นั้นเองนะครับ ใครเจอหน้านี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ลองไปทบทวนดูนะครับ ว่าขั้นตอนการติดตั้งเราทำครบทุกอย่างไหมนะครับ ถ้าทำครบทุกอย่างแบบที่คลิปผมสอนคลิปเนี่ยครับก็ค่อนข้างจะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ดีแล้วก็ตัวหน้าตาของโปรแกรมก็สวยด้วยนะ ทวนอีกรอบนะครับ หลักๆเลยนะดาวน์โหลดโปรแกรมมาปั๊บเนี่ยสิ่งที่ต้องดูเลยเวลาตั้งค่าเนี่ยก็คือตรง Tool แล้วก็ Option ตรงนี้ครับ เนี่ยตรงหน้านี้นะสำคัญก็คือ ตรงแท็บที่เขียนว่า Trade ครับ คือติ๊กถูกตรงนี้ แท็บที่เขียนว่า Expert Advisor ติ๊กถูก 5 อันตามนี้พร้อมใส่ลิงก์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ นี่ตรงปุ่มตั้งค่าตรงนี้ หรือตอนเราโยนตัว EA เข้ามาใหม่ๆ มันจะเจอหน้านี้อยู่แล้วนะครับ เราดูว่าหน้าเนี้ยเนี่ยมันมีหน้านี้ใช่ไหมแล้วก็หน้านี้ใช่ไหมดูตรง common เนี่ยว่าไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยครับเราติ๊กถูกหรือยัง allow live trading แล้วก็ allow DLL import เนี่ยติ๊กถูกหรือยัง ต้องติ๊กถูก 1 2 3 4 อันตามภาพนี้เลยสำหรับหน้านี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งเครื่องมือ MONEY RICH นะครับโปรแกรมช่วยเทรดนะครับหลักๆเพื่อนๆเราก็จะใช้เทรดทองกันเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ติดตั้งเพียงเท่านี้นะครับ ลองทำตามดูนะครับ ผมก็อธิบายได้ค่อนข้างละเอียดอยู่นะครับ ใครดูตามคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ายังทำไม่ได้หรือว่าติดขั้นตอนไหนก็ลองสอบถามเข้ามากันอีกครั้งหนึงนะครับ จะทางเพจหรือว่าทาง Line OA ก็ได้ หรือจะสอบถามเข้ามาในห้องของเราก็ได้นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ